สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ทุกๆ Subscribe เลยนะครับ ที่กดเข้ามาติดตามนะครับ รับชมทั้งคลิปยาวและคลิป short นะครับ หรือว่าคลิปสั้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับบอยซังนะครับ บรรยากาศอย่างนี้โหยบรรยากาศดีมากนะเพราะว่านั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะบรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการอัดคลิปหรือว่าการทำคลิปของผมนะครับก็มีหลาย ๆ คนคอมเมนต์มาในแนวทางที่ประมาณว่า <coughs> ผมอัดคลิปยังไงอะไรแนวไหนจัดรายการยังไงทำไมถึงข้อมูลไม่มีอะไรเนี่ย <coughs> ก็มีหลายคนนะครับเคยคอมเมนต์เข้ามาในช่องผมเนาะผมก็จะอธิบายอย่างนี้เลยนะทุกคน คือผมเนี่ยไม่ใช่นักจัดรายการนะครับ ซึ่งผมอัดคลิปแต่ละคลิปนะผมอัดคลิปตามกระแสนะครับ อัดคลิปชื่นชมนะครับอัดคลิปตามข่าวดังเนาะนะครับ ตามกระแสตามที่นักร้องคนนั้นคนนี้ดังอย่างล่าสุดนะครับที่ผมอัดคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพี่หม่ำนะครับไปบริจาคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะหรืออาจจะเป็นเรื่องของนักร้องน้องออนน้องออนอรดีนะครับที่มีกระแสเพลงดังนะครับ เพลงสาวบางกรวยเนาะนะครับหรือไม่ก็เป็นก่อนหน้านี้เนาะเป็นเพลงของเดือนเพ็ญเด่นดวงนะช่วงหนึ่งนะเป็นกระแสเพลงดังนะครับของหมอลำเดือนเพ็ญเด่นดวงนะคือผมจับกระแสนะครับ จับมาพูดจับมาคุยเนาะไม่ใช่ว่าผมจะเอาข้อมูลลึกล้วงลึกอะไรขนาดนั้นมานั่งพูดให้กับ FC นะครับเพื่อบรรยายอะไรไม่ใช่นะครับ ผมไม่ใช่เป็นนักจัดรายการ ไม่ได้มีข้อมูลสิ่งต่างๆ นานาขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่เราเอากระแสที่เขากำลังมีชื่อเสียง มี <coughs> ทำความดี มีชื่อเสียง มีกระแสอดีตเคยดังนะครับ อยู่ๆกลับมาดังอะไรเงี้ยมันเป็นกระแสโซเชียลนะครับ กระแสแบบความดังความที่มีชื่อเสียงของแต่ละบุคคลนะที่ผมได้นำมาพูดมาคุยให้กับ FC ได้รับฟังและรับชมนะครับ ต้องทำความเข้าใจเนาะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวงการตลกนะครับ วงการตลกซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ผมก็ได้จับได้หยิบเรื่องราวของตลกนะอดีตตลกไม่ว่าจะเป็นตลกรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ โด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงไปเมื่ออดีตเนี่ยผมก็จับมาใส่ในคลิปนะครับที่ผมได้ทำคลิป ต่างๆเนาะเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้หลายๆท่านนะครับ ซึ่ง ลืมเลือนหรือว่า ให้จางหายไปจาก วงจรนะครับของ วงการ นะครับของตลกที่ผมได้ อัดคลิปพูดถึงเนาะนะครับผมก็ไม่ได้ นำเรียนข้อมูลต่างๆของแต่ละท่านนะครับว่า แต่ละ เขาเรียกว่าอะไรแต่ละบุคคลว่าจะใครเป็นมาอะไรยังไงขนาดนั้นนะรู้เป็นคร่าวๆเพียงแต่เราก็จับประเด็นนะครับอย่างคลิปที่ผมทำอยู่ประจำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องราวของ ตลก นะครับสุดยอดตลกไทยนะครับหลายๆคนนะครับที่ ผมได้นำ มาให้กับพี่น้อง FC นะครับทั่วประเทศทั่วโลกนะได้รับชมได้ให้หายคิดถึงกันนะครับคนนั้นคนนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ก็เป็นกำลังใจเนาะให้อาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับซึ่งเป็นบรมครูตลกอีกท่านหนึ่งนะเป็นตลกรุ่นใหญ่เนาะซึ่งแกก็ได้ป่วยแล้วก็รักษาได้ ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ กลับมาทำงานนะครับร่างกายก็ ฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงขึ้นตามลำดับเนาะเนี่ยนี่เห็นไหมผมจะพูดประมาณเนี่ยนะครับซึ่งอาจารย์โน้ตเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์เกี่ยวกับวงการตลกของพวกผมอยู่แล้วนะครับก็ เป็นที่เคารพนับถืออยู่แล้วนะครับซึ่ง ผมก็จะจับประเด็นเรื่องแบบนี้แหละนะครับเรื่องของ ตลก ดังหรือนักร้องดังหรือวงการต่างๆนะครับมาพูดมาคุยนะครับก็ จับ ประเด็นตามกระแสนั่นแหละทุกคนไม่ได้ว่าเราไม่ได้มี องค์ประกอบมี ภูมิความรู้ขนาดแบบโอ้เป็น บรมครูอะไรขนาดนั้นเนาะเราก็เก็บเรื่องราวเก็บสิ่งต่างๆบางสิ่งบางอย่างเนาะที่เราพอที่จะพูดได้คุยได้บ้างอะไรบ้างนะครับเราก็เอามาพูดมาคุยกันนะครับเหมือนมาคุยมาพูดให้กันฟังเงี้ยมารับฟังคุยกันสารพัดต่างๆนะครับไม่ใช่ว่า ผมจะมาเป็นนักจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ นักจัดรายการมันคนละแบบนะครับ ซึ่งการจัดรายการอย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจนะครับ ว่าจะต้องเอาข้อมูลแม่นยำนะครับ ข้อมูลต่างๆ นานามาพูดมาคุย แล้วก็พวกนั้นจะต้องหาข้อมูลจริงจังนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เป็นรายการทีวีแบบ จัดรายการให้กับFC แบบได้ฟังกัน แบบเข้มข้นเนาะมันไม่ใช่นะครับ อันนี้มันเป็นแบบแนวเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นแนวมาพูดมาคุยเรื่องราวต่างๆเนาะคุยกัน ให้กันฟังว่าใครเป็นยังไงเอ๊ะตอนนี้ใครดังใครมีชื่อเสียงนะครับ หลายๆคนนะครับที่ผม หยิบจับมาพูดมาคุยนะทั้งกระแส หลายๆด้านนะครับ หลายๆมุมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงการตลกวงของวงการลูกทุ่ง การเพลงวงการหมอลงหมอลำนะครับสารพัดที่ผมจะทำได้นะพอที่จะนึกออกนะครับ การทำคลิปแต่ละคลิปนะถามว่าผม ลงทุนไหมอะไรเงี้ยนะครับมันก็ลงทุนนั่นแหละทุกคนนะครับ ลงทุน ในการใช้เวลาตรงนี้มานั่งพูดนั่งคุยนะครับ บางคลิป นะครับ บางคลิปนะบางข้อมูลนะครับอย่างคลิปที่เป็นกระแสนะครับ อย่าง ของ นักร้องสาวนะเจ้าของเพลงสาวบางกรวยนะครับ ที่มีกระแสแล้วก็มีคนชมคลิป ผมนะเยอะก่อนหน้านู้นเห็นไหมที่ผมคุยเรื่องน้องนุ่นดำดงเห็นไหมลิเกดำดงใช่ไหมก็มีคนมาดูเป็นตั้งหลายหมื่นวิวนะครับ ขอบคุณ FC เนี่ยในตอนนั้นด้วยแล้วก็ตอนนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมผมก็ จับประเด็นจับกระแส ของวงการ <coughs> ต่างๆเนาะ ผมจะเอามาพูดไม่ใช่ว่า เอาแบบว่า ข้อมูลที่แบบ ล้วงลึกหรือว่าประวัตินู่นนี่นั่นอะไรมาพูดขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ เอาเรื่องราวต่างๆ ที่เขามีชื่อเสียงขึ้นมานั่นแหละ เอามาพูดมีใครมีประเด็นมีอะไรต่างๆ นานาทั้งวงการกีฬาผมก็เคยพูดนะทุกคนนะครับ กีฬาอะไรเงี้ยฟุตบอลหรือกีฬามวยอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันมีกระแสเกี่ยวกับ กระแสดังกระแสมีชื่อเสียงเนี่ยผมก็เอามาพูดนะไม่ใช่ว่า ไม่ได้ ผมก็พูดทุกเรื่องนั่นแหละคุยนะครับ เรียกว่าคุยกันดีกว่า คุยให้กันฟังให้รับฟัง รับชมเนาะนะครับ แต่ก็ขอบคุณนะที่หลาย ๆ ท่านเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา คอมเมนต์นะครับ บางคนก็ คอมเมนต์ไปทางทิศทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับขนาดนั้นเพราะว่าผมต้องรับให้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราทำคลิปทำเป็นช่อง YouTube นะครับ เราก็ต้องรับสิ่งต่างๆ ตัวนี้ให้ได้เนาะไม่ใช่ว่า <coughs> ใครคอมเมนต์อะไร แต่ถ้าคอมเมนต์รุนแรงเกินไปเนาะเราซึ่งเรารับไม่ได้เราก็ขออนุญาตลบนะครับ แต่ไม่ได้บล็อกนะทุกคนนะครับผมก็ลบ แต่ที่ผมจะบล็อกเลยนะ ก็คือไอ้คอมเมนต์ไอ้ลิงก์ เขาเรียกอะไรลิงก์การพนันน่ะไอ้แม็ก33อะไรอ่ะทุกคนผมก็บล็อกนะไอ้ตัวเนี้ยแต่ถ้าเป็นพี่น้อง FC ทั่วไปผมไม่ได้บล็อกนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันบางคนชื่นชมนะมันมีหลาย ๆ กรณีอย่าง น้องออนเงี้ยออนอรดีเนี่ยไม่ใช่แอนอรดีนะแอนอรดีคนละคนนะครับ นั้นเป็นนักร้อง อีสานหมอลำเนาะ นะครับ เป็นนักร้องแนวทางภาคอีสานนะครับ แต่น้องออนเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับ อยู่นพพรซิโปโกตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็FC หลาย ๆ ท่านเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็กลับมามีกระแสมีชื่อเสียง เห็นไหมพอ ยุคหนึ่ง มีพี่คนหนึ่งเนาะบอกว่า คุณภาพนะของ อาจารย์นพพรนะที่เขาทำเพลงเขาอยากให้นักร้อง ซึ่งตอนนั้นมีน้องลูกปัดมีน้องอะไรนะ แมงปอมี จ็อบแอนจอยมี อัศวินสีทอง มีหลายคนทุกคนมีแบบโอ้โหร้องเพราะๆทั้งนั้นเลย เป็นเสียงคุณภาพนะครับ ผมว่า นั่นแหละยังมีพี่คนหนึ่งที่มาคอมเมนต์บอกว่าเป็นนักเคยเป็นนักจัดรายการวิทยุเนาะแล้วมีคนขอเพลง ของน้องออนนี่เยอะนะครับ แล้วก็ค่ายเนี่ยเยอะมากนะครับผมนั่นแหละก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเมนพูดคุยกันนะครับอ่ะโอเคเนาะก็กระจ่างกันแล้วนะว่าผมไม่ได้เป็นนักจัดรายการ ไม่ได้เป็นพิธีกรนักจัดรายการนะครับ เป็นเพียงแค่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งแล้วก็ เอากระแสชื่อเสียงของ บุคคลต่างๆนะมาพูดมาคุยให้กันฟังเนาะว่า ชื่นชมในผลงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ <coughs> จับกระแสมาคุยกันนั่นแหละทุกคนอย่าไป ขนาดแบบโอ้โหซีเรียสจริงจังว่าโอ้ไม่มีข้อมูลเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะครับ บางสิ่งบางอย่างก็มันก็ถูกนะครับ บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้มีข้อมูลขนาดนั้นนะครับไม่ได้มีข้อมูลจริงจังว่าเขา ทำงานมีกี่อัลบั้มมี บ้านอยู่จังหวัดไหนร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ประกวดร้องเพลงเมื่อไหร่รายการไหนได้รางวัลกี่ถ้วยกี่รางวัลอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้ไปเจาะลึกไม่ได้ไปเอาข้อมูลแบบนักจัดรายการ แบบขนาดนั้นมาให้กับ FC ได้ฟังเนาะเราก็ไม่ได้สนใจจุดนั้น เราสนใจแต่ว่าเรามีอะไรมาใหม่ๆ มีใครมาใหม่นู่นนี่นั่น มีกระแสดราม่านะครับ มีกระแสเกี่ยวกับ นักร้องลูกทุ่ง นักร้องหมอลำนะครับ โดน แฟนเพลง มิดีคิดไม่ดีไม่ร้ายทำ ดึงกระชากลากเลื้อยลากแขนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขึ้นไปบนเวทีอะไรเงี้ยผมก็ จับประเด็นมาพูดมาคุยนะทุกคนนะครับอย่าไป คิดว่าผมมานั่งแบบว่าโอ้โหมีข้อมูลบันทึกต่างๆนะไม่ใช่นะครับเพียงแต่เรามาพูดคุยกันแบบว่าแลกเปลี่ยนหรือคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรเหมือนกับผมคุยกับท่านหรือว่าเหมือนท่านเป็นเพื่อนกับผมอย่างเงี้ยนะครับเหมือน FC นะครับพี่น้อง FC นะครับที่มานั่งผมนั่งฟังผมคุยเหมือนมานั่งรวมกลุ่มคุยกันอย่างงั้นอย่างนี้นะใช่นะอะไรเงี้ยนะครับท่านใดที่ไม่ชอบก็กดผ่านนะครับท่านใดที่ไม่ชอบเรื่องราวแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ผ่านได้เนาะทุกคนนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับผมอ่ะ เนี่ยบรรยากาศดีนะที่ มันเป็นมุมแบบ มันเป็นที่ปั๊มน้ำมันนะแต่ผมหามุม มาถ่ายแบบ ตอนแรกมันฝนตกนะตอนบ่ายตอนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นเวลามันดีนะแล้วก็ แสงเสริงอะไรมันได้หมดนะทุกคนอ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็มาคุยเรื่องอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ การอัดคลิปของผมนั่นแหละนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามเพจได้นะครับเพจบอยซัง FC นะครับเข้าไปติดตามนะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนช่อง YouTube เป็นบอยซัง FC นะFC มีความคิดเห็นว่ายังไงลอง คอมเมนต์มาหน่อยนะ ผมเปลี่ยนจากบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มไปแล้วนะ โจ๊กเกอร์ยิ้มผมไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าผมมองว่า ว่าจะเปลี่ยนเป็นบอยซัง FC นั่นแหละหรือว่า FC ก็ย่อมาจาก แฟนคลับฟุตบอลคลับแฟนคลับอะไรเงี้ยมันเอามาจากทีมฟุตบอลไงคำว่า FC หมายถึงว่าเป็น แฟนๆ FC ติดตามนะครับเป็นบอยซัง FC น่าจะดีนะทุกคน ผมยังไงก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นบอยซัง FC นะเป็นช่องบอยซัง FC นะครับสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยเนาะโอเคก็ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับคลิปนี้โชคดีมีเงินใช้นะครับผมร่ำรวยทุกคนเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไว้ก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม บรรยากาศดีนะผมว่าแล้ว